ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันและ
สวัสดีครับ เรามาพบกันนะครับในช่วงค่ำวันอาทิตย์นะครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเตรียมตัวเข้านอนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนในวันต่อไปในวันจันทร์นั่นเองนะครับยังไงก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเรามาพบกันแบบสบายๆแบบนี้เนี่ยในรูปแบบของบุรินทร์เจอนี่แต่อาจจะไม่ได้เป็นบุรินทร์เจอนี่อย่างที่คุณได้เคยชมกันนะครับ เพราะว่าเราจะมานั่งคุยกันแบบสบายที่บ้านของผมเองนี่แหละ แล้วก็จะรวบรวมเอาสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับทางด้านความยั่งยืนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศหรือข่าวต่างประเทศ มีความเคลื่อนไหวอะไรในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน เราก็จะนำมาเล่าให้คุณได้ฟังกันนะครับสำหรับรายการนี้เราก็เลยตั้งชื่อว่า WEEKEND เจอนี่ นั่นเองนะครับ ก็มาพูดคุยกันมารับฟังข่าวสารทางด้านความยั่งยืนกัน และในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าใน องค์การสหประชาชาติเองเนี่ยเขาถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นสัปดาห์แห่งความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ซึ่งนับกันตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเลยนะครับ ก็เป็นวันผึ้งโลก B ก็คือตัวผึ้งนี่แหละนะครับ ว่ามีความสำคัญยังไงต่อโลกใบนี้ ถึงแม้ว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเองเนี่ยก็อยู่ในระบบนิเวศ แล้วก็เป็นหนึ่งในความหลากหลายทางชีวภาพที่สามารถทำให้โลกนี้อุดมสมบูรณ์อยู่ต่อไปได้นะครับ และต่อมาในวันที่ 21 พฤษภาคมก็เป็นวันวัฒนธรรมสากล ต่อด้วยวันที่ 22 พฤษภาคมนั้นนะครับ ก็คือเป็นวันแห่งความหลากหลายทางชีวภาพสากล หรือที่เขาเรียกกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า International Day of Biological Diversity นั่นเองนะครับ อันนั้นก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัปดาห์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ นั่นก็คือการอยู่ร่วมกันนะครับของสิ่งมีชีวิตนานาชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์เองหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆเองเนี่ยก็ถือว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ตามหน่วยของพันธุกรรมของตัวเอง แล้วก็อยู่ในสภาพที่อยู่อาศัยแล้วแต่ภูมิภาคนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายที่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ อยู่ในระบบนิเวศเดียวกันได้นะครับพูดถึงความหลากหลายทางชีวภาพแล้วเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่ามีข่าวที่สะเทือนใจโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มนักอนุรักษ์นะครับนั่นก็คือข่าวของนกเงือกปากหักนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยพบว่ามีนกเงือกตัวหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ที่ป่าถ้ำธารลอดใหญ่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็คาดว่า สาเหตุของการบาดเจ็บครั้งนี้นั้นเกิดมาจากนกที่ถูกยิงนะครับทำให้ปากหักและปีกซ้ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติตามธรรมชาติของเขาเองได้นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ ซึ่งก็ได้อาจารย์คณะวิศวกรรมและคณะสัตวแพทย์นะครับ ก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานเองนี่ก็มาร่วมการทำปากล่างเทียมให้กับนกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้นกตัวนี้นี่สามารถกินอาหารได้ตามปกติ แต่เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีรายงานออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเจ้านกตัวนี้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อย สาเหตุที่เสียชีวิตนั้นนะครับ ก็มาจากความเครียดนะครับ เนื่องจากธรรมชาติของนกเงือกเองเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่านะครับ ดังนั้นเมื่อถูกนำมาอยู่ในสังคมที่เป็นถูกอยู่ในกรงเลี้ยงนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกเลี้ยงดูโดยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานหรือสัตวแพทย์เองเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติของเขานะครับ สิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนเดิม การกินอาหารเนี่ยก็ไม่ได้กินแบบธรรมชาติที่คุ้นปากนะครับ และรวมไปถึงเครียดกับเสียงที่ไม่คุ้นหูนะครับ ที่อยู่รอบๆเขาอีกต่างหากที่อยู่ในเมืองก็เลยทำให้อาการของนกเงือกปากหักตัวนี้ทรุดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับสำหรับวงการนักอนุรักษ์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่านกเงือกนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านอกจากปัญหาที่ถูกยิงนั้นนะครับ สาเหตุนะครับที่เขามีการสำรวจมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเพียงเพราะว่านายพรานนี่ต้องการนำลูกของนกเงือกเนี่ยไปเลี้ยงก็คือจับลูกมาเพื่อจะนำไปขายต่อ หรืออาจจะเอาไปเลี้ยงเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามวิธีการที่นายพรานแต่ละคนเขาจะต้องล่านกเงือกนั้นนะครับ หมายความว่าเขาก็จะต้องฆ่าแม่นกก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนี่ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวของนกเงือกเองนี่เขาอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นผัวเดียวเมียเดียวด้วยนะครับ มีพ่อหนึ่งคนมีแม่หนึ่งคนแล้วก็มีลูกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาลูกไปพ่อแม่เขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ วิธีการก็คือก็ต้องสังหารพ่อแม่ทิ้งไปก่อน แล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง หรือเอาลูกจับไปขายนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการทำลายนะครับ ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติไปโดยปริยายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่หลายๆคนก็เห็นว่านกเงือกนี่เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากว่าเขาเนี่ยขยายพันธุ์ได้ช้ามากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยสัญลักษณ์ของนกเงือกเนี่ยมีนกเงือกอยู่ที่ไหนก็ถือว่า ป่าหรือสภาพแวดล้อมในละแวกนั้นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านกเงือกเนี่ยเป็นเครื่องวัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในแต่ละภูมิภาคนั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครที่ชมรายการ WEEKEND เจอนี่ อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ช่วยๆกันสอดส่องดูแลนะครับ ใครที่ เลี้ยงสัตว์ป่าหรือใครที่เข้าไปพยายามที่จะทำลายระบบนิเวศของป่าก็อาจจะต้องมีการเตือนกันหรือไม่ถ้าทำเตือนกันแล้วเนี่ยไม่ฟังเตือนไม่ได้ก็อาจจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะครับเพื่อที่จะให้ดูแลตามกฎหมายต่อไปนะครับมาถึงช่วงที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกกันบ้างนั่นก็คือสถานการณ์โควิด-19 นั่นเองนะครับตอนนี้นี่ส่งผลกระทบต่อหลายๆคนมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายสุขภาพแล้วก็รวมไปถึงจิตใจด้วยตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มเป็นห่วงเพราะว่า ผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจเนี่ยมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่า 30% ของมูลค่านะครับของการส่งออกภาคบริการของทั่วโลกเลยนะครับทุกประเทศในโลกเลยนั้นมาจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นเองนะครับและรวมไปถึงโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนานะครับตัวเลขที่เป็นตัวเลขในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นนะครับขยับสูงเป็น 45% ของประเทศนั้นเลยทีเดียวและ1ใน10ของการจ้างงานของโลกเนี่ยก็อยู่ในภาคท่องเที่ยวอีกต่างหากด้วยการที่ประเทศต่างๆนะครับออกมาตรการจำกัดการเดินทางในช่วงโควิด-19 นี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าส่งผลกระทบทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะต้องปิดชั่วคราวนะครับงานอีเวนต์ก็ต้องถูกยกเลิกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับดังนั้นเมื่อภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบก็เลยมีผลกระทบชิ่งต่อมานะครับก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับไปสู่คนที่ทำงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็คือมีการถูกเลิกจ้างหรือถูกหยุดงานชั่วคราวไปโดยปริยายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอุปสรรค ต่อความก้าวหน้าของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยุติความยากจนการจ้างงานที่มีคุณภาพแล้วก็รวมไปถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและการบริโภคและผลิตอย่างมีความรับผิดชอบด้วย ดังนั้นเมื่อเห็นปัญหาแล้วนะครับทาง องค์การการท่องเที่ยวแห่งสหประชาชาติหรือ UNWTO นะครับ United Nations World Travel Organization เขาก็เลยเรียกร้องนะครับให้ประเทศต่างๆนั้นรีบจัดการกับภาวะวิกฤตในครั้งนี้โดยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสังคมแล้วก็ส่งเสริมการกระตุ้นยกระดับการฟื้นฟูรวมไปถึงวางแผนเตรียมการเพื่ออนาคตสำหรับกิจกรรมแล้วก็สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการเดินทางนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศสมาชิกโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนานะครับที่ได้รับการเดือดร้อนนะครับจากวิกฤตในครั้งนี้ด้วยนะครับดังนั้นทาง UNWTO เองก็เลยออกแพ็กเกจที่มีชื่อว่า COVID-19 Tourism Recovery Technical Assistance Package ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับด้านเทคนิคในการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแก่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับตลอดจนผู้ที่มีความเสียหายได้รับผลกระทบจากห่วงโซ่ธุรกิจของการท่องเที่ยวและการเดินทางในวิกฤตโควิด-19 ในครั้งนี้นะครับโดยเขามีการจัดทำแนวทางการฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านการวางแผนการตลาดแล้วก็ไปรวมถึงการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายเป็นต้นเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าแผนที่ UNWTO นั้นเขาได้มีการวางมานะครับในการฟื้นฟูเศรษฐกิจเขามี การร่างแผนออกมาเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นก็ต้องดูที่ตัวเลขนะครับก็ต้องมีการประเมินผลกระทบเชิงปริมาณและคุณภาพนะครับว่าประเทศนั้นๆเนี่ยมีผลกระทบต่อวิกฤตโควิด-19 ต่อธุรกิจการท่องเที่ยวและการเดินทางมากน้อยขนาดไหนเมื่อเรารู้ผลกระทบแล้วเนี่ยทาง UNWTO เองก็จะมีการให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่จะฟื้นตัวและก็ส่งเสริมกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับที่เป็นกลุ่ม SME ก่อนหรือผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อยรายกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับตลอดจนการปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินธุรกิจท่องเที่ยวมาสู่การท่องเที่ยวแบบวิถีความยั่งยืนนั่นเองนะครับและตัวอย่างของการวางแผนการตลาดและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนั้นนะครับเขาก็จะมีการเน้น ความช่วยเหลือทางด้านภาคธุรกิจท่องเที่ยวและประเทศสมาชิกในการพัฒนากลยุทธ์การทำการตลาดนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายโดยจะประเมินผลกระทบจากวิกฤตโควิด-19 ที่มีต่อความต้องการของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็รูปแบบการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปมีการทบทวนแนวทางการสร้างการเติบโตของธุรกิจท่องเที่ยววิเคราะห์ตลาดหลักและกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็รวมไปถึงรณรงค์ในการปรับเปลี่ยนกิจกรรมส่งเสริมการขายให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคสร้างความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวตลอดจนการขยายตลาดการท่องเที่ยวไปยังกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพึ่งพิงสินค้าหรือบริการตัวใดตัวหนึ่งนะครับหรือตลาดใดตลาดหนึ่งเป็นการเฉพาะลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็มีการริเริ่มทำกิจกรรมการตลาดและการส่งเสริมการขายผ่านช่องทางดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึงผลกระทบนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวไปแล้วเนี่ยพูดถึงผลกระทบจากโควิด-19 อีกอย่างหนึ่งกันดีกว่านะครับแน่นอนนะครับว่าเราเคยได้มีการทำคลิปรณรงค์ไปแล้วนะครับว่าขยะที่เกิดในช่วงของวิกฤตโควิด-19 นั้นนะครับมีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะที่มาจากการ Delivery ก็คือการรับส่งอาหารที่เราอยู่บ้านนั่นเองนะครับเราก็ต้องโทรศัพท์สั่ง Delivery เข้ามาก็จะมีกล่องโฟมมี พลาสติกมีถุงพลาสติกต่างๆเนี่ยมาที่บ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นก็เลยมีโครงการดีๆนะครับที่มีชื่อว่าส่งพลาสติกกลับบ้านนะครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีองค์กรทั้งภาครัฐเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย24 องค์กรนะครับที่ตระหนักถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับขยะพลาสติกที่เกิดจากการสั่งอาหาร Delivery นะครับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่ต้องมีการแก้ไขแล้วก็ ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด-19 แบบนี้นะครับโดยโครงการส่งพลาสติกกลับบ้านนี้นะครับจะช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการแยกขยะที่บ้านฝากทิ้งที่เรานะครับและให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะพลาสติกแก่ผู้บริโภคตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้เห็นว่านอกจากที่เราที่จะต้องมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ควรจะทำความสะอาดขยะที่สามารถทำความสะอาดได้และเขาสามารถเอาไปใช้ต่อได้อย่างเช่นขวดพลาสติกหรือภาชนะที่เป็นพลาสติกเป็นต้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนที่มาเก็บหรือซาเล้งเองแล้วก็ยังช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกสู่บ่อฝังกลบนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการเพิ่มการนำพลาสติกที่กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้เรื่อยๆผ่านกระบวนการรีไซเคิลหรือ upcycle นะครับของบริษัทเอกชนต่างๆแล้วก็มีการบันทึกข้อมูลและประเมินผลบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ประชาชนจะนำมาส่งในช่วงนำร่องนี้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาแนวทางการจัดการขยะรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อๆไปแล้วก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือที่จะเรียกกันว่า Circular Economy นั้นนะครับเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับแล้วก็โครงการนี้เขาบอกว่าเขาจะมีการรับขยะพลาสติกเนี่ย7ชนิดด้วยกันนะครับก็มี 1 ก็คือถุง 2 กล่องใส่อาหาร 3 ถ้วย 4 แก้ว 5 ขวด 6 ก็คือฝาขวดและ 7 ก็คือฟิล์มนั่นเองนะครับแล้วก็ให้บอกว่าให้แยกย่อยนะครับเป็นพลาสติกแข็งกับพลาสติกยืดอีกต่างหากด้วย ปฏิบัติการในครั้งนี้ที่เรียกกันว่าแยกที่บ้านฝากทิ้งที่เรานั้นนะครับเขาบอกว่ามีจุดฝากทิ้งจำนวน 10 จุดนำร่องด้วยกันนะครับใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันนะครับจัดการปัญหาขยะที่เราสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการนี้ได้ที่ Facebook ของโครงการส่งพลาสติกกลับบ้านได้เลยนะครับ นั่นก็คือข่าวคราวที่เรานำมาเล่าให้คุณได้ฟังกันนะครับในช่วง Weekend Journey นี้นะครับแต่นอกจากข่าวสารที่เรานำมาเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรายังมีปฏิทินข่าวความยั่งยืนมาเล่าให้คุณได้ฟังกันด้วยว่าในสัปดาห์ต่อๆไปนั้นนะครับจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเผื่อหลายๆคนที่ฟังอยู่หรือได้ชมอยู่เนี่ยจะได้ไปร่วมกันได้นะครับหรือเราอาจจะบางโครงการเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปเป็นจิตอาสาในแต่ละโครงการที่เราจะนำมานำเสนอได้ด้วยนะครับมาที่ งานแรกดีกว่านะครับกับนิทรรศการที่มีชื่อว่างานประมูลส่งต่อความสุข Pay it forward นะครับซึ่งโครงการนี้ได้มีการเชิญชวนคนไทยนะครับร่วมแบ่งปันสิ่งของเพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 นี่แหละ โครงการนี้นะครับจัดทำโดยบริษัท T&B Media Global ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยเครือข่ายพันธมิตรนะครับได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อที่จะระดมทุนมาบริจาคให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ 4 กลุ่มในช่วงนี้นั่นก็คือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิดก็คือผู้ที่ตกงานขาดรายได้ กลุ่มที่ 2 ก็คือพระสงฆ์กลุ่มที่ 3 คือบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มที่ 4 ก็คือสัตว์ที่ได้ผลกระทบจากโควิดในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่อาจจะนำไปช่วยเหลือนะครับในกลุ่มที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีผลกระทบเช่นเดียวกัน ซึ่งโครงการนี้ได้มีการเปิดรับของประมูลมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนแล้วก็จะปิดรับของประมูลในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ นอกจากประชาชนทั่วไปสามารถที่จะบริจาคสิ่งของเพื่อที่จะเข้าร่วมการประมูลได้แล้วนะครับเหล่าบรรดานักแสดงศิลปินคนดังทั้งในและต่างประเทศอีกประมาณ 40 กว่าชีวิตนะครับก็ได้มีการสละของมาร่วมเพื่อที่จะเข้าร่วมการประมูลในโครงการนี้ด้วยนะครับ ดังนั้น โครงการนี้ก็เลยจะมีการจัดนิทรรศการว่าดาราศิลปินคนไหนนะครับคนดังคนไหนไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามนำของเข้าร่วมบ้างนะครับก็เลยมีการจัดนิทรรศการขึ้นมานะครับที่ True Digital Park ถนนสุขุมวิทแล้วก็จะมีการเปิดตัวของประมูลทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ของเดือนมิถุนายนนะครับแบบไม่ซ้ำกันในแต่ละสัปดาห์ด้วย ซึ่งการเปิดประมูลทางในโครงการในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดประมูลทางออนไลน์นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนแล้วก็แฟนคลับของเหล่าบรรดาเซเลบทั้งหลายเนี่ยสามารถเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นนั่งหน้าจอแล้วก็กดเข้าไปประมูลได้เลยนะครับ ใครที่สนใจอันนี้ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook T&B Media Global ประเทศไทยนะครับ อีกหนึ่งปฏิทินข่าวก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะครับก็เป็นแคมเปญเฉพาะกิจในช่วงโควิด-19 เหมือนกันนะครับมีชื่อโครงการว่า ทำเพื่อหมอสู้โควิด-19 นะครับภายใต้โครงการเซ็นทรัลทำนั่นเองนะครับที่ชวนคนไทยแสดงพลัง ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะครับโดยการสมทบทุนออนไลน์ในการจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อใช้รักษาแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อาทิหน้ากากอนามัยอุปกรณ์อื่นๆต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์นะครับให้กับ 19 โรงพยาบาลทั้งในเขตกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งในโครงการทำเพื่อหมอสู้โควิด-19 ภายใต้โครงการเซ็นทรัลทำในครั้งนี้นะครับสามารถบริจาคเงินสมทบทุนได้เรื่อยๆนะครับผ่านมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์ธนาคารกรุงเทพนะครับเลขที่บัญชี 180582031 นะครับซึ่งขอใบเสร็จรับเงินเพื่อที่จะนำไปลดหย่อนภาษีโดยส่งหลักฐานการโอนและระบุชื่อนามสกุลพร้อมที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยไปทาง Messenger ของ Central ธรรมได้เลยนะครับอันนั้นก็คือปฏิทินข่าวนะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะ ติดใจหรือชอบใจโครงการไหนก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคของหรือบริจาคเงินสมทบทุนนั่นเองนะครับในโครงการต่างๆซึ่งทางรายการ Weekend Journey ของเราเนี่ยเราก็จะนำมาเล่าให้คุณได้อัปเดตกันในทุกๆสัปดาห์นะครับก่อนจากในวันนี้มีนี่ด้วยครับเห็นอยู่ไม่ใช่ขวดอะไรนะครับจริงๆแล้วก็คือขวดข้างในเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับสามารถพกพาได้มีติดโลโก้ Burin Journey เอาไว้ด้วยนะครับใครอยากได้นะครับซึ่งนอกจากจะพกใส่กระเป๋าแล้วเนี่ยพิเศษกว่านั้นคือคุณสามารถที่จะคล้องคอแบบนี้แล้วก็คล้องไปไหนมาไหนได้พอเรา เจอสถานที่ที่คุณจะต้องทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดมือก็สามารถฉีดได้เลยนะครับแล้วก็ปิด รับรองหาเจอแน่นอนเพราะว่าคล้องคอเอาไว้เองนะครับจะแจกยังไงดี เอาเป็นว่าใครที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะครับคุณสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่าคุณอยากจะเห็นเรื่องราวประเภทไหนที่จะมานำเสนอนะครับในรายการ Weekend Journey นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องราวที่น่าสนใจคุณก็แนะนำมาได้นะครับใครที่แนะนำมานะครับแล้วก็โดนใจคณะกรรมการก็คือทีมงานของเรามากที่สุดนี่แหละเราก็จะส่งอันนี้ไปให้ถึงบ้านเลยนะครับเป็นขวดแอลกอฮอล์แล้วก็มีสายห้อยสวยงามนอกจากขวดแล้วก็สายแล้วเนี่ยเรามีนี่ด้วยนะครับสติกเกอร์ ให้แปะได้ด้วยนะครับตามชื่อของคุณเองคุณจะไปแปะมุมไหนก็ได้แต่อย่าแปะทับโลโก้ของเราแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า นี่คือของรางวัลที่จะมอบให้ในการเปิดรายการ Weekend Journey นะครับเป็นรายการใหม่ของเราฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณดูทาง YouTube ฝากกด Subscribe เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณไปก่อนแล้วก็อย่าลืมว่าขวดแอลกอฮอล์รออยู่คอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็นำเสนอความคิดเห็นคุณมาให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ลาคุณไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ